วันนี้จะเป็นขนมปังเนื้อนิ่มนะคะ สูตรเป็นนมสด ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเตรียมของเหลวกันก่อนนะคะ นมสดค่ะ ใส่ลงในหม้อค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปค่ะ คนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปคนนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เตรียมแป้งได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะร่อนแป้งขนมปังนะคะ แป้งเค้ก วานิลาผง นมผงนะคะ เข้าด้วยกัน ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็นมสดค่ะ พอตัวโดเริ่มร่อนออกจากตัวหม้อตี เราก็จะใส่เนยจืดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้ขึ้นเป็นสองเท่าก่อนนะคะ อันนี้คือขนมปังที่เราพักไว้ครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นฟูประมาณหนึ่งเท่าค่ะ เราจะมาตัดแบ่งแป้งกันนะคะ ตัดแบ่งแป้งนะคะ เป็นลูกๆค่ะ ลูกละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมนะคะ แล้วคลึงแป้งให้เป็นลูกกลมๆค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ เรียงไปเรื่อยๆจนหมดแป้งเลยนะคะ แบ่งโดเป็นก้อนกลมๆไว้นะคะ แล้วก็พักต่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ขึ้นประมาณหนึ่งเท่าตัวค่ะ พอเราพักขนมปังได้ที่แล้วนะคะ ก็ทาไข่นะคะ อันนี้เป็นไข่ผสมกับนมข้นจืดค่ะ ทาบางๆนะคะ สำหรับให้สีขนมปังสวยขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้สีเข้มๆก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะแล้วตอนนี้เตาอบเราวอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบนล่างไม่พัดลมนะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรารีบเอานมข้นจืดนะคะ มาทาบนผิวบางๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพักขนมปังให้เย็น แล้วก็ไปผสมไส้มาฉีดไส้กันค่ะ เราจะทำไส้ครีมชาไทยกันนะคะ ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็นมสดจืดค่ะ น้ำชาชงแก่ๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คอยคนนะคะ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ ให้เป็นครีมเนื้อเบาๆค่ะ เสร็จแล้วยกลงนะคะ พอยกลงลงมานะคะ ให้คลายร้อนสักนิดนึงนะคะ ก็ใส่เนยจืดลงไปคนค่ะ เราก็จะได้ตัวซอสเพสตี้ครีมชาไทยไว้แล้วนะคะ พักให้เย็นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาประกอบไส้กันค่ะ เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ให้ขึ้นยอดอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่ไอซิ่งลงไปนะคะ เราจะตีวิปให้ตั้งยอดอ่อนเบาๆนะคะ ผสมวิปปิ้งครีมนะคะ ลงไปในตัวครีมชาไทยที่เราทำไว้นะคะ คนเบาๆมือนะคะ อันนี้ก็ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบีบใส่ในตัวขนมปังกันค่ะ